บทความให้กำลังใจโดยประยุกต์ใช้กฎ เจ็ด ข้อสำหรับชีวิต ในกระบวนการดำเนินชีวิตท่ามกลางความท้าทาย ความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาทักษะด้านอารมณ์และความคิดเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นคง กฎ เจ็ด ข้อต่อไปนี้ สะท้อนหลักคิดที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาวะทางใจ และนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติและความหมาย หนึ่ง. ปล่อยวาง การปล่อยวางมิได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบ หากแต่การจัดการกับภาระทางอารมณ์ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ การยอมรับว่าไม่อาจควบคุมทุกสิ่งได้ เป็นการเปิดโอกาสให้จิตใจได้ผ่อนคลาย และมุ่งหมายสู่สิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น สอง. เลิกยึดติดกับสิ่งไม่สำคัญ ในแต่ละวันบุคคลอาจเผชิญกับสิ่งเล็กน้อยที่เบี่ยงเบนความสนใจจากเป้าหมายหลัก การจำแนกแยกแยะว่าเรื่องใดไร้สาระ และปล่อยให้มันผ่านไป จะช่วยลดภาระความคิด และเพิ่มพลังให้กับสิ่งสำคัญยิ่งกว่า สาม. ให้เวลาแก่สิ่งสำคัญ คุณค่าของเวลาเป็นทรัพยากรที่ไม่อาจทดแทนได้ การจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การพัฒนาตนเอง หรือสุขภาพใจ ล้วนเป็นองค์ประกอบที่นำไปสู่ความเจริญงอกงามอย่างยั่งยืน สี่. ไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น การเปรียบเทียบอาจก่อให้เกิดความเครียดและบั่นทอนคุณค่าในตนเอง การตระหนักว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตเฉพาะตน ช่วยให้สามารถเติบโตด้วยศักยภาพของตนเอง โดยไม่หลงไปตามความคาดหวังของสังคม ห้า. จงนิ่งสงบ การนิ่งสงบมิได้หมายถึงความเฉยชา แต่การฝึกจิตให้มีสติ รับฟังตนเอง และตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความรอบคอบ ความสงบภายในจึงเป็นรากฐานของความเข้มแข็ง หก. ยอมรับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ การตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อตนเองคือพลังภายในสำคัญ การตัดสินใจ การลงมือทำ และทัศนคติ ล้วนกำหนดทิศทางชีวิต การเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองจึงเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จ เจ็ด. ยิ้มไว้เสมอ รอยยิ้มไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของความสุข แต่ยังเป็นเครื่องมือในการปรับสภาวะอารมณ์ การมองโลกในแง่บวก และเปิดใจรับความสุขเล็กๆ น้อย จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ดังส์บทสรุป การดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ และรักษาความหวังไว้เสมอ เป็นรากฐานแห่งการเติบโตทั้งในมิติส่วนบุคคลและสังคม กฎทั้ง เจ็ด ข้อนี้มิใช่เพียงแนวทางเชิงจิตวิทยา หากแต่เป็นแนวคิดที่ช่วยปลุกกำลังใจ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ผู้ที่กำลังก้าวเดินผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกก้าวที่คุณเดิน แม้จะเล็กเพียงใดก็มีความหมายเสมอ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม Subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย